โอเคนะครับ เห็นไหมกระพริบ เร็วนะครับ เห็นไหมกระพริบเร็วนะครับ มาดูด้าน สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามา ทำให้ ไฟเลี้ยวนะครับ กระพริบ เร็วขึ้นนะครับ โดยใช้รีเลย์ตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัว ปกติก่อนนะครับ มันจะกระพริบยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผม original นะครับ หรือเดิมๆครับ ตัวไฟกระพริบของไฟเลี้ยวนะครับมา ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ กระพริบ นี่นะครับ จังหวะกระพริบ ก็จะช้าๆหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ กระพริบเร็วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วิธี การทำนะครับ โดยใช้ตัว รีเลย์ตัวเดิมนะครับ มาดูนะครับ ก่อนเราถอดรีเลย์นะครับ เราต้องปิดสวิตช์กุญแจนะครับ รีเลย์ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราเปิดตัวชุดกล่องฟิวส์นะครับรีเลย์ไฟเลี้ยวจะสี เขียวตัวนี้นะครับนี่ก็คือรีเลย์ไฟเลี้ยวนะ เวลาถอดจะยากนิดนึงนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่เคยถอดนะครับ ผมจะถอดให้ดูนะ จับ ผมจะใช้สองมือถอดนะครับ สองมือถอด นะครับสองมือถอดตัวหนึ่งกดนะครับ ตัวหนึ่งกด ตัวนี้นะครับ กดแล้วดึงออกมานะครับ ตัวนี้นะครับรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ และก็ ไฟฉุกเฉินคือตัวเดียวกันนะครับ เวลาถอดนะครับ ใช้ แล้วก็นี่ก็ได้ งัดครับ งัดอย่างนี้นะครับ สอดเข้าไปแล้วงัดออกมานะครับ ก็จะเจอตัวนี้นะครับ ในตัวนี้ ผมจะใช้สายไฟนะครับ เมื่อกี้สายแข็งมัน ทำยาก ใช้สายอ่อนนะครับพัน เห็นไหม โอเค เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับ ผมใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าไฟเลี้ยวจะเป็นยังไงนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ตำแหน่ง LG ไฟเลี้ยวนะครับ ไปดูไฟเลี้ยวนะครับ เห็นไหมครับ กระพริบเร็วนะครับ เห็นไหม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตีไฟเลี้ยวอีกฝั่งหนึ่งนะ แม่ตีไฟเลี้ยวฝั่งหนึ่งได้ไหม อ่ะ โยกขึ้น โยกขึ้น โอเค เห็นไหมครับ นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง โอเคนะครับ เห็นไหม กระพริบเร็วนะครับ เห็นไหม กระพริบเร็วนะครับ มาดูด้านท้ายบ้างนะครับ ฝั่งท้ายก็อย่างนี้นะครับ ยกอีกฝั่งหนึ่ง ผมก็มาทำให้ดูนะครับ วิธีการทำไฟเลี้ยวกระพริบสามารถทำได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่ารีเลย์ตัวนี้นะครับเขาออกแบบมาให้กระพริบตามจังหวะนะครับ อย่างที่เรามาทำให้เร็วก็จะเกิดความร้อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ